สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูตุ้มหูกันนะคะ มันมีหลายแบบมากเลยนะคะ เริ่มแบบแรกก่อนเลยเนาะ เป็นแบบ ดอกไม้ ประมาณนี้ค่ะ เป็นแบบเจาะเนาะ อันนี้เป็นนิ่มๆนะคะ ต่อไปแบบที่สอง แบบที่สองเดี๋ยว มันมีหลายแบบยกถ่ายเลยนะ
เสียงโทรทัศน์มันอาจจะรบกวนหน่อยนะคะ
เป็นแบบนี้ แบบ เนี่ยแบบสามก็แบบ ฟอกดาว เนี่ย เราไม่ต้องดูแบบแล้วเนาะ ดูแบบนี้เลย นี่คือตุ้มหู ทั้งหมดในบ้านเรา แล้วเราก็จะ ดูแหวนด้วยดีกว่า แหวนมี7แบบเนาะ อันนี้มันหลุดเหรอ เพราะมันมีแต่หัว มีแต่หัวนะคะ เอากล้องไม่โฟกัส นี่ต่อไปแบบที่สอง ไม่ชัดไม่เป็นไรอะ นี่ค่ะ แบบที่สาม อันนี้เป็นแบบสี่ แบบที่สี่นะคะ อ่ะแบบที่ห้า แบบที่ห้า อ้าวมันมี6แบบมีแหวน แบบที่หก หนูชอบแบบนี้มากที่สุด มันดูสวยดี เป็นหัวใจตรงกลาง กล้องไม่โฟกัส กล้องเป็นอะไร จะชิดกล้องนะ แป๊บหนึ่งนะคะ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ ช่างมันเถอะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอแค่2นาทีก่อนนะ เพราะว่า มันแบบ มีของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวแบบอื่น อยากให้ทำแบบไหนก็เม้นบอกได้นะ เดี๋ยวทำให้ ทำจริงๆค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ